ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกจัดค่ายเครือข่ายจิตอาสาประชาสังคมในพื้นที่กองทัพภาคที่สอง พลตรีจินตมัยชีกว้างรองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบกรองหัวหน้าฝ่ายกิจการพลเรือนศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกเป็นประธานพิธีมอบเกียรติบัตรและปิดค่ายเครือข่ายจิตอาสาประชาสังคมในพื้นที่กองทัพภาคที่สองโดยมีพันเอกชัยพลสุวัฒน์เลิกหัวหน้าแผนกส่วนนโยบายและแผนฝ่ายกิจการพลเรือนศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกคณะวิทยากรภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมพิธี ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกอนุมัติให้ฝ่ายกิจการพลเรือนจัดค่ายเครือข่ายจิตอาสาประชาสังคมในพื้นที่กองทัพภาคที่สองเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันภัยชุมชนตำบลชายแดนและสร้างเครือข่ายมวลชนตลอดจนพัฒนาหมู่บ้านตำบลชายแดนให้มีความมั่งคั่งและมั่นคงอย่างยั่งยืนโดยได้เชิญผู้แทนเข้าร่วมประกอบไปด้วยฝ่ายกิจการพลเรือนกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีและกองกำลังสุรนารีชุดปฏิบัติการงานกิจการพลเรือนกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีและกองกำลังสุรนารีและอาสาสมัครกิจการพลเรือนในพื้นที่กองทัพภาคที่สอง สำหรับการจัดค่ายเครือข่ายจิตอาสาประชาสังคมในครั้งนี้ได้แบ่งกลุ่มผู้เข้าร่วมค่ายเครือข่ายจิตอาสาประชาสังคมออกเป็นสี่กลุ่มเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันภัยชุมชนเพื่อความมั่นคงตามแนวชายแดนซึ่งทั้งสี่กลุ่มได้ระดมความคิดเห็นและให้ข้อเสนอแนะกันอย่างกว้างขวางโดยที่จะร่วมด้วยช่วยกันในพื้นที่ต่อไป